พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าสตาร์ด้ากันนะครับสตาร์ด้าเครื่อง 2008 ปี 2000 นะครับคันนี้เก็บสีให้ใหม่รอบคันสวยๆเลยนะครับ ล้อแม็ก สวยนะครับยางดีช่วงล่างดีนะครับ รถสีสวยสีเต็มนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นขับใช้งานได้เลย ขับทางไกลไม่มีปัญหาความร้อนไม่ขึ้นครับ ยางยังสวยอยู่นะครับ แม็กสวยๆครับ ยางสวย คัสซีสวยนะครับ สีใหม่รอบคัน ไฟทงไฟท้ายสวยครับ แม็กไลเนอร์สวยๆ สีสวยรอบคันนะครับ เปิดฝาท้ายดูครับ ลอนกระบะสวยๆนะครับ แม็กไลเนอร์สวยนะครับไม่มีการใช้งานหนักนะครับ รถได้เดิมนะครับ เก็บสีมาให้ใหม่สวยๆเลย คันนี้ได้เครื่อง 2008 นะครับ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ชมภายในนี่เบาะเดิมๆของเขาเลย เบาะเดิมๆของเขาครับคันนี้เป็นรถปี 2000 นะครับ พวงมาลัย power คอนโซลสวยนะครับ คอนโซลสวย เบาะแคป เบาะแคปสวยนะครับ เปิดห้องเครื่องหน่อย เปิดห้องเครื่องแล้วก็สตาร์ทเลย รถได้เดิมนะครับตะเข็บเดิม ตะเข็บเดิมนะครับ รถสวยตะเข็บเดิม สีสวยกับกระบะเดิมนะครับ ถึงจะเก่าแต่ว่ายังเดิมอยู่นะครับ ดูชมห้องเครื่องนะครับ เครื่อง 2008 แห้งๆนะครับ เครื่อง 2008 แห้งๆนะครับ สตาร์ทเลย ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ พวงมาลัย power นะครับ เครื่อง 2008 รถขับขี่ดีอัตราเร่งดีนะครับ ช่วงลงช่วงล่างดี น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้แล้วนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ ดูไอนะครับ ไอไม่มีนะครับ รถใช้งานได้เลย รถทำมาหากิน ราคาประหยัดประหยัดครับคันนี้เราขายกันถูกๆ คันนี้น่าจะขายขาดทุนนะครับ ขายออกครับผม ไฟหน้าก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คู่หนึ่ง คันนี้ภาษีขาดนะครับ ภาษีเพิ่งขาด 67 คันนี้เราขาย 79,000 นะครับ ปรับราคาลงมา น้ำไม่ดันนะครับ น้ำนิ่งๆ แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับแผ่นกันความร้อน รถสวยนะครับ ไฟหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคู่เลย 79,000 บาทนะครับ ราคานี้เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ส่งได้นะครับทั่วไทย สนใจทักมาได้เลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์อีกรอบนะครับ เครื่องเงียบนะครับ เครื่องนิ่ม เครื่องเงียบแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับผม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย แอร์เย็นฉ่ำนะครับคันนี้แอร์เย็น แอร์เย็นนะครับคันนี้ แอร์เย็นนะครับ ระบบแอร์เราก็ทำให้แล้วนะครับแอร์เย็นฉ่ำ รับประกันครับไม่เย็นไม่ต้องเอาไปเลย นี่เบาะคนขับ นี่ครับ เดิมๆนะครับรถเดิมๆ กระจกไฟฟ้านะครับ นี่กระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าข้างนี้น่าจะกดไม่ลงนะครับลองไปเช็คเอานะครับผม ปรับข้างปรับไฟฟ้านะครับ เครื่องเงียบๆนิ่งๆนะครับ เร่งไม่มีควันนะครับคันนี้บอกเลยพร้อมใช้งาน รถปี 2000 เลขคัสซี เลขคัสซีชัดเจนนะครับเดี๋ยวจะเร่งให้ดูนะครับผม เดี๋ยวจะเร่งให้ดูนะครับเอาเลย อ๋อ นี่นะครับไม่มีควันขาวนะครับ ไฟท้ายเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับคันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว นี่ไฟท้ายก็ใหม่สีก็ใหม่ ล้อก็ใหม่โอ้โหสวยสมบูรณ์แบบครับผม ราคา 79,000 บาทนะครับเอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนคันนี้ หารถถูกๆเข้าไร่เข้าสวนทำมาหากินขายของตลาดนัด เป็นมือเป็นตีนแทนเราพาไปโน่นไปนี่ราคาไม่ถึงแสนจัดไปครับ 79,000 บาท ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลยครับพ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม